สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะกับช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะวันนี้นะคะน้องหมวยเตรียมรถนะคะครอบครัวขนาดใหญ่ 7 ที่นั่งนะคะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันค่ะวันนี้อยู่กับรถรุ่นนี้เลยนะคะกับ Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจค่ะซึ่งรุ่นนี้นะคะก็ขายดีมากๆเลยนะคะกับราคาค่าตัวณปัจจุบันอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะคะน้องหมวยจัดมาเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยค่ะนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะก็มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ 0.99% 0% ไปเลยค่ะลูกค้านะคะอยากได้โปรโมชั่นไหนก็ลองโทรเข้ามาคุยกับน้องหมวยก่อนได้นะคะมาเริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะสำหรับตัว Everest นะคะสปอร์ตบวกแพ็กเกจคันนี้เนาะก็มาพร้อมกับตัวเปลี่ยนกระจังหน้านะคะตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า FORD ขนาดใหญ่นะคะพร้อมกับไฟสีขาวซึ่งตรงนี้ก็สามารถเลือกสีได้ว่าจะเป็นสีส้มหรือว่าสีขาวนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะลูกค้าเลือกเป็นแบบสีดำเงาเนาะสั่งทำสีพิเศษเพราะปกติจะเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ใส่ติดให้กับตัวด้านหน้ากระจังแบบนี้หล่อๆเลยนะคะแล้วก็ถัดมาที่ชุดแต่งชุดครอบกันชนด้านล่างนะคะตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งของตัวvictorนั่นเองนะคะนี่สังเกตเลยว่าจะมีการเว้าเซ็นเซอร์ให้นะคะทุกจุดเลยนะคะก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะสำหรับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าตัวรถนั่นเองเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจเนาะก็เพิ่มมาในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะเตือนกันชนด้านหน้านะคะตรวจจับคนเดินข้ามถนนการช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะด้านหน้าก็หล่อๆแบบนี้เลยนะคะไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติไฟ C-Cam LED นะคะไฟตัดหมอก LED นะคะตัวนี้ก็ปรับตาม พวงมาลัยของคุณลูกค้าด้วยนะคะหากเลี้ยวไปทางซ้ายไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะเปิดออกนั่นเองนะคะนี่ค่ะมาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถเลยนะคะตัวนี้ค่ะมีการเปลี่ยนไซส์ยางใหม่นะคะเป็นลายล้อแม็กแวมไพร์ขอบ 20 นิ้วหล่อๆเขากวางคู่แบบนี้เลยนะคะเป็นสีดำเงานะคะรัดด้วยยางนะคะตัวนี้เป็นยางดีเซนติค่ะนะคะขนาดหน้ายางนะคะจะอยู่ที่ 275/55 R20 นะคะก็จะได้ขนาดไซส์ยางแบบนี้นะยางดีเซนติเป็นยางไทยนะคะตัวนี้ให้ความนุ่มนะคะก็ราคาประหยัดค่ะไม่แรงมากนะคะแล้วก็ในส่วนของขนาดไซส์ยางแล้วก็ล้อแม็กตัวนี้นะคะก็จะพอดีกับตัวคิ้วซุ้มล้อของเขาเลยนะคะไม่ได้ล้นจนเกินไปนะจะล้นออกนิดนึงนะคะแล้วก็ตัวคิ้วซุ้มล้อลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นคิ้วซุ้มล้อแบบกงจักรสีดำเงาแบบนี้นะคะขนาดอยู่ประมาณ3นิ้วเป็นสีดำเงานะคะลูกค้าลองดูภาพมุมกว้างดูค่ะติดออกมาแล้วนะคะจะได้ทรงสไตล์แบบนี้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจเนาะมาต่อกันค่ะสำหรับฟิล์มกรองแสงนะคะติดตั้งให้นะคะเป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกอย่างดีลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้เลยค่ะว่าต้องการ ฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์ต้องการความเป็นส่วนตัวแค่ไหนนะคะ นะคะ คนนอกมองไม่เห็นข้างในคนในมองเห็นข้างนอกอย่างชัดเจนแน่นอนนะคะแล้วก็หูกระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้มาคู่ตัวโรงงานนะคะ มีกล้อง 360 มีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถด้วยนะคะ ปรับและพับไฟฟ้าได้จากประตูฝั่งคนขับเลยนะคะ แล้วก็มี blind spot เตือนเวลามีรถแทรกจากทางด้านข้างด้วยนะคะ ตัวราวหลังคาตัวนี้นะคะ ติดคู่ตัวโรงงานมาอยู่แล้วเป็นสีดำเป็นสีดำนะคะ ในรุ่นของสปอร์ตจะเน้นเป็นชุดแต่งสีดำเดิมๆจากโรงงานนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ตรงมือจับนะคะ ก็เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันเนาะตัวนี้มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะคะล้วงเพื่อทำการปลดล็อกรถค่ะ แต่ตรงนี้เพื่อทำการล็อกรถนะคะ เวลามีกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะ มาต่อกันที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่มี AdBlue เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะ ต้องเป็น Euro 5 นะ มี AdBlue เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็สำหรับด้านท้ายตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ไฟท้าย LED นะคะ แบบ signature เฉพาะรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีตัวอักษรคำว่า Everest นะคะ จะออกสีเทานะคะ เทากาไฟนั่นเองนะ ที่ปัดน้ำฝนไล่ฝ้ามีให้ครบนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ มาต่อที่ชุดกันชนด้านล่างค่ะ ในส่วนของชุดกันชนด้านล่างตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบท่อเหลี่ยมแบบนี้ ลูกค้าเลือกได้ว่าจะท่อเหลี่ยมหรือว่าท่อแบบหยักนะคะ เลือกได้ตามที่คุณลูกค้าชอบเลยนะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งแบบของvictor นั่นเองนะคะ เว้นเซ็นเซอร์ให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ก็เว้นขณะถอยจอดนะคะ เตือนขณะถอยจอดค่ะ แล้วก็เตือนขณะออกจากช่องจอดนั่นเองนะคะสำหรับเซ็นเซอร์กล้องมองรอบคัน 360 องศามีมาให้ครบเลยนะคะ หล่อๆแบบนี้ค่ะ มาดูกันที่ภายในกันบ้างนะคะสำหรับภายในในรุ่นนี้นะคะนี่ค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้า multifunction นะคะ มาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keeping นะคะ ตัว limit ตัวเว้นระยะห่างจากคันข้างหน้ามีให้ครบเลยดูทางด้านซ้ายพวงมาลัยนะคะ สั่งการง่ายๆ หน้าจอ Sync 4A ขนาด 12 นิ้วค่ะ touch screen ได้เชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้นะคะ ถัดลงมาค่ะก็จะเป็นตัว Wireless Charger ใส่ชาร์จ Type C USB นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะคะ เป็นหัวเกียร์แบบนี้เลยนะคะ มีบวกลบอยู่ข้างๆนะคะ ตรงนี้เนาะอ่ะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับ auto brake hold ในส่วนของเบาะหนังค่ะเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับได้ถึง 8 ทิศทางนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายๆนะคะ มีแอร์แบ็กด้วยกันทั้งหมดถึง 7 ลูกนะคะ ก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะ ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจในเรื่องของตัว Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ ตอนนี้ราคาค่าตัว 1,585,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย 0%นะคะ หรือลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนนะคะ ก็ลองติดต่อหาน้องหมวยลี่ได้ที่เบอร์โทร 0944968939 ค่ะ หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ จะมีลิงก์ LINE นะคะ ทักเข้ามาคุยกับน้องหมวยได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้น้องหมวยนะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย